สวัสดีเจ้า มาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 45.1 มิลลิเมตร ตี้ดอยมูเซอ อำเภอเมือง จังหวัดตากเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้ ภาคเหนือยังคงมีอากาศฮ้อนในต๋อนก๋างวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35-41 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาค วัดได้ 40.6 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก๋ำลังค่อนข้างแฮงนะเจ้า พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคกลางต๋อนล่าง และประเทศเวียดนามต๋อนใต้ ลักษณะจาอี้นะเจ้า จะเยียะหื้อภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เจ้า ต่อไปเป๋นคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแฮงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปูน และลำปางเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ต่อไปเฮามาดูภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และลมกระโชกแฮงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเฮามีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนัก และลมกระโชกแฮงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนัก และฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า และสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือตางเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน